อะไร
นาทีสุดระทึก แขกไม่รับเชิญบุกจู่โจม สาวให้อาหารปลาเต่ากระเจิง คลิปไวรัลวันนี้แชร์กว่า สี่หมื่น ครั้ง เมื่อสาวให้อาหารปลาเต่ากำลังเพลิดเพลิน เจอแขกไม่รับเชิญพุ่งเข้าใส่กลางวง เล่นเอาวงแตกไปคนละทาง การให้อาหารปลาอาหารเต่าหรือสัตว์ต่างๆ นับเป็นกิจกรรมที่คนไทยมักทำกัน เพื่อเป็นการให้ทาน หลายๆคนคงเคยสัมผัสกับการให้อาหาร ตามปกติก็นั่งมองสัตว์เพลินๆ บางทีก็สามารถเข้าไปให้อาหารแบบใกล้ชิด สามารถป้อนอาหารเต่าจากริมตลิ่งได้เลยคลิปที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วเมือง มีการแชร์ไปแล้วเกือบ สี่หมื่น ครั้ง เป็นคลิปที่ได้รับการแชร์โดยสมาชิก Facebook รายหนึ่ง ซึ่งเธอได้ถ่ายคลิปตอนให้อาหารเต่าและปลาอยู่ แต่เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อมีแขกไม่ได้รับเชิญพุ่งเข้ามาร่วมวงด้วยแบบรุนแรง จนทำเอาวงแตกกระเจิง ซึ่งเป็นพฤติกรรมจู่โจมอย่างก้าวร้าวแบบไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก แต่ทำให้ผู้ที่ไปให้อาหารปลาครั้งหน้า คงต้องระวังไว้ให้ดี ส่วนจะก้าวร้าวแค่ไหนนั้น ต้องลองชมกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
อะไร อุ้ยไอเนี่ยกินปลาน่ะ เดี๋ยวเธอโดน เดี๋ยวเธอ